ครับสวัสดีครับผมเจอกันแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดครับวันนี้ครับ วันนี้วันที่สองตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมจะมาติดตามพอเจริญพัฒนาสองพันยี่สิบของเฮียตุ้ยครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวนาปรังรอบสองครับ ของพ่อหวันเหลาใจครับ เพราะว่าจะมาเกี่ยวข้าวเอ หนีน้ำครับเพราะว่าน้ำมันกำลังจะท่วมครับ เนี่ยครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน้ำอาจจะมาอาจจะท่วมได้ครับ อาจจะเกี่ยวข้าวไม่ได้ครับ ข้าวนาปรังรอบสองครับ เกี่ยวข้าวด้วยรถพอเจริญพัฒนาสองพันยี่สิบของเฮียตุ้ยครับ วันนี้วันที่สองตุลาคม หกสิบสี่ วันเสาร์ครับวันนี้ ไปครับไปติดตามชมเลยครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ต้องมาเกี่ยวก่อนครับเพราะว่าน้ำมันกำลังจะท่วมข้าวครับ เพราะว่าวันที่สองตุลา เผื่อเป็นเหตุน้ำท่วมครับ เผื่อมีฝนพายุเข้ามาครับ อันนี้ต้องมาเกี่ยวก่อนครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะครับผม ก้อนคำอิสานบ้านแมด อ้าวเจอที่ดักปลาไหลแล้วครับนั่นนะครับ บ่าวเอ็ม เจอที่ดักปลาไหลแล้วครับ ครับเนี่ยเจอโฟมไอ้พวกที่มาใส่เบ็ดเยอะมากเลยครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ครับ นู่นนะครับขาวขาวโฟม เต็มไปหมดครับ พอใส่แล้วเก็บไม่หมดครับพากันกลับ อามาครับมาชมรถเกี่ยวข้าวต่อ ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับผม ครับอย่าลืม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจ่ายไปก่อนเด้อครับ เจอ